เออ มาเที่ยวลาวครับปากเซลาวใต้ครับ นั่งสามล้อชมเมือง เย็นสบาย
เราจะไปตลาดต่อใช่ไหม
ใช่
ต้องการแบบนี้นะ
นะ
ต้องการแบบนั้นก็เลยค่ะเมื่อกี้
มีมี
เต็มอ่ะนะ
ใช่
จะซื้อเพิ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวก็ซื้อยังเหลือเยอะอยู่
กลับมาก่อน
เออ โอ้ไกลอยู่เนาะ ถือว่าไกลมาก โอ้ภูเขาภูเขา ครับวันนี้พามาเที่ยววัดหลวงปากเซครับแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของวัดนะครับเนาะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวลาวครับเนาะ นี่ครับ ป้ายตรงนี้ก็ บอกว่ายินดีต้อนรับ ท่านเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวครับมองนี่นะป้ายนี่นะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งข้างในของวัดครับพี่น้องครับ ครับวันนี้แม่โขง ออนทัวร์ครับล่อเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวครับ มาเที่ยวที่วัดหลวงครับ แขวงจำปาสัก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ที่มีความสวยงามโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ของพี่น้องชาวลาวเนาะ นี่ครับ เมืองปากเซในอดีตครับ นี่ครับ มีป้ายครับเบิ่งได้ครับมองเที่ยวนะ นี่ครับ มีโบสถ์คริสต์แล้วก็มีตึกเก่าแก่ มีสะพานเก่าครับนี่ครับ ตามป้ายที่เป็น ตั้งโซ่นะ ด้านหน้าก็จะเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ครับเนาะ ห้องการบริหารวิไลสงฆ์ครับพี่น้องครับ ตึกเก่าตึกแก่ สวยงามมากเลยครับนี่ ดินเผานะ โอ้ครับพญานาคเก่าครับ นาครูปเก่าเนี่ย ครับสำหรับคนที่มาปากเซเนาะคน search หาใน Google นะครับ แน่นอนครับ ต้องมีวัดธาตุวัดหลวงนี่แหละครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับทาง ประวัติศาสตร์ลาวนะครับ สวยงามมากครับนี่ เข้ามาแล้วเย็นสบายครับตรงนี้ฮะ ห้องการบริหาร นี่ครับป้ายห้องการบริหารวิทยาลัยสงฆ์ครับ นี่ก็เป็นด้านข้างของโบสถ์ครับ ด้านข้างของโบสถ์ วัดหลวงปากเซนี่ โอ้ครับ ด้านหน้าเนาะ มีมีห้วยมีแม่น้ำพร้อมครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นลาน ลานบริเวณวัดนะครับ รอบๆของโบสถ์ครับ มีศาลาการประเรียนก็มี กุฏิสงฆ์ก็มีหอระฆังครับ โอ้ครับ มีพระพุทธรูปด้วยครับนี่ เขาถ่ายรูปมาได้เลย ครับ ด้านหลังของโบสถ์ครับ มีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่หลังโบสถ์นะ นี่ครับศาลาการเปรียญอันนี้ มองไปไกลๆก็จะมี พระธาตุครับ พระธาตุนี่ครับข้างข้างหน้านะหน้าวัด ส่วนในจุดด้านซ้ายมือครับ ก็จะเป็น แม่น้ำครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นห้วยครับเพราะแม่น้ำโขงด้วยครับ น่าจะเป็นห้วย เป็นน่าจะเป็นห้วยเซนะ น่าจะเป็นห้วยเป็นเป็นเซครับมากกว่า นี่ครับก็มีจุดชมวิวนะครับข้างล่างเนาะ เราก็สามารถลงบันไดไปชมวิวได้ครับ โอ้ครับมองนี่มีอันนะพร้อมครับกุฏินะกุฏิพระสงฆ์นะ มีสะพานข้ามไป ฝั่งนั้นนะ นี่ อันนั้นจะเป็นดอนน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นห้วยครับห้วยอันนี้ เป็นห้วยครับห้วยข้ามไปยังอีกเมืองหนึ่งนะบ้านหนึ่งนะ มีสะพานแล้วก็มีครับมีเรือมีแพกินข้าวให้เรา มาเที่ยวนะนี่ครับ ด้านหน้าครับไกลๆพุ่นละจะเป็น อ่าน้ำโขงครับจะเป็นน้ำโขงนะ บรรยากาศครับบรรยากาศหลังวัดครับ วัดหลวงเมืองปากเซแขวงจำปาสักสปป.ลาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่ มาเบิ่งวิวมาเบิ่งความงามของ ปากเซครับ จุดชมวิวพี่น้องเอ้ย นี่ครับมีสะพาน มีขัวมีเซนะนี่ โอ้ผู้คนก็ขี่ข้ามไปพับข้ามมาหลายเลย ครับ บรรยากาศครับภายในวัดครับ นี่ครับศาลาการประเรียนครับงามครับ มีรูปพญานาคหมดสุดทางเข้าออกของประตูนะ มาช่วงนี้ก็ถือว่าลมแรงครับอากาศหนาวด้วยครับช่วงนี้ อากาศก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะที่ปากเซเลยครับ โอ้ครับมี พระธาตุพระพระธาตุใหญ่ ครับ บรรยากาศบริเวณภายในวัดหลวงครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ขึ้นชื่อของชาวปากเซพี่น้องไอ้บ้องนี่ฮะ มาก็ต้องแวะมาเที่ยวครับพี่น้องนี่ โบสถ์งามโบสถ์งามนี่ โบสถ์สวยงามครับโบสถ์เก่าโบสถ์แก่นะ เพิ่นบูรณะใหม่ครับทาสีใหม่ ศาลาการประเรียนครับด้านหน้าก็มี พญานาคครับสามองค์ครับ ในประตูเขานะ